สวัสดีค่ะ Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน warm up ก่อนนะ ก่อนไปทำงาน สวัสดีจ้า warm up นะ
คุณกำลังฟังทีมงาน เอส เอ็ม ซี Party Club Radio
กล้ามเนื้อเราจะได้ไม่ฉีกขาด ยืดเส้นยืดสายก่อนเนาะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ดี เจ Black
ขอให้มีความสุขทุกคนเด้อพี่น้องแม่ ออกกำลังกายตอนเช้าสุขภาพแข็งแรงจ้า เริ่มเลยจ้า ไปไป Let's go มาจ้า ลดเอว ลดเนื้อปลิ้นด้านข้างกันจ้า ออกตอนเช้านี่แหละ เบิร์นไขมันดีมากทุกคน ทำให้เราสดชื่น เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความเบิกบาน เกร็งหน้าท้องไปน้ำเด้อพี่น้อง เกร็งหน้าท้องด้วย จะได้ลดพุงได้ไวจ้า อย่าลืมนะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอด เกร็งจนเราเมื่อยนั่นแหละ ยี่สิบนาที ทุกวันก็ทำให้เราสุขภาพดี ใครมีเวลาก็ทำต่อจ้า ยิ่งทำเราก็ยิ่งแข็งแรง เราก็ยิ่งได้ เราก็ยิ่งหุ่นดี ที่สำคัญ อย่ากินเยอะเกินที่เราใช้นะ คุมอาหารด้วย ลดแป้งลงน้ำตาลลง ต่อเลยจ้า อย่าหยุดนะ ไปไปสู้ๆจ้า ความสวยต้องรอ Let's go เปลี่ยนข้างจ้าทุกคน วู้หายใจออก วู้วู้
ขณะนี้คุณกำลังฟังทีมงาน เอส เอ็ม ซี Party Club Radio
เริ่มร้อนแล้วแม่ ไปต่อนะ อย่าหยุดนะ อย่าหยุดนะ ต่อจ้า บิดให้เอวเกี่ยวจ้า ทำช้าๆก็ได้นะ มันก็ยิ่งโดน หุ่นจะได้เล็กลง จะได้เพรียว จะได้สวย คุมอาหารด้วยนะ เน้นกินผักเยอะๆ กินผักใบเขียวหลากหลาย กินโปรตีน แป้งกับน้ำตาลกินน้อยยิ่งดี ไม่ต้องกินเยอะ จะได้ผอมไวๆ ยิ่งใครที่น้ำหนักเยอะ ใครที่ตัวอวบตัวใหญ่มากนะ ลดแป้งลดน้ำตาลได้ยิ่งดีจ้า กินนิดหน่อย แต่อย่ากินเยอะ จะได้ดึงไขมันเก่ามาใช้ด้วย ไปเลยจ้า สู้ๆนะ Don't give up ทุกคน สู้ๆ ลุยไปด้วยกัน เราจะสวยไปด้วยกัน อายุเป็นเพียงตัวเลข อายุเยอะก็หุ่นดีได้ อยู่ที่ใจ ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ใจไม่สู้ก็ถอยไป ใจใหญ่ก็สู้ต่อไป หุ่นก็จะดี ทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นผู้เลือกพี่น้องแมวเอ้ย เราเลือกที่จะไปต่อมันก็ไปได้ เราเลือกที่จะหุ่นดีเราก็หุ่นดีได้ อยู่ที่เราเลือก ถ้าเราเลือกกินอย่างเดียว ไม่ออกกำลังกาย เราก็ไม่ผอมพี่น้อง สั่งตัวเอง ฉันหุ่นสวยและรวยมาก <laughs> ต่อจ้า งอตัวด้วย แล้วก็เกร็งหน้าท้อง ช่วงงอนี่เกร็งหน้าท้อง เกร็งให้มันเหนื่อยเลย ให้มันเมื่อย มันจะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องของเรากระชับขึ้น อายุเยอะมันก็จะไม่ค่อยฟิต แต่เราทำทุกวันทุกวันทุกวันมันก็เริ่มฟิตได้จ้ะทุกคน จากหุ่นย้วยมันก็หุ่นสวยได้ ลุยลุย ขอแค่เราอย่าท้อเปลี่ยนข้างจ้า ดื่มน้ำเยอะๆ ค่อยๆจิบในแต่ละวัน นอนหลับให้เพียงพอ วัยสวอาจจะหลับยาก ก็งดกินกาแฟช่วงหลังบ่าย ถ้าช่วงบ่ายไปกาแฟไม่ต้องกิน เราก็จะนอนได้สบาย วัยสว วัยรุ่น <laughs> วัยรุ่น วัยกำลังเบิกบานพี่น้องแมว ห้าสิบยังแจ๋ว ไปต่อเลยจ้า บิดเยอะๆ เอวจะได้เล็ก ย่อลงนิดนึงจะได้ก้นได้ขา เปิดเพลงมันๆเต้นไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยทำช้าๆให้โดนก็ได้ทุกคน ใครมีเวลาก็ต่อเวทเทรนนิ่ง ทำให้ช้าลงให้มันโดน เราก็จะได้กล้ามเนื้อกระชับ กล้ามเนื้อแข็งแรงก็คือเตาเผาดีนั่นเอง ทุกคนมีเตาเผาที่ดี มีระบบการเผาผลาญที่ดีได้ ถ้าเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง เราก็ต้องเพิ่มกล้ามเนื้อด้วยการเวทเทรนนิ่ง ลดไขมัน cardio ไปด้วย
ขณะนี้คุณกำลังฟังทีมงาน เอส เอ็น ซี Party Club Radio
เริ่มร้อนแล้วแม่เห็นไหมแค่นี้ก็เริ่มร้อนได้ เหงื่อแตก อากาศหนาว หกองศาเจ็ดองศาเราก็ร้อนได้ I'm sweating พี่น้อง มา มาออกกำลังกายด้วยกันบ่ชวนเฮ็ดหยังดอกชวนออกกำลังกายชวนให้ออกกำลังกายให้มีความสุขคิดดี คิดดีอารมณ์ดี เราก็จะดึงดูดเรื่องดีๆจ้าทุกคน
You are listening to
ต่อจ้า อย่าหยุดนะ เดี๋ยวก็สวยแล้วอีกนิดเดียว ลุย บิดเยอะๆ เอวจะได้กิ่วๆวันนี้ขอให้มีความสุขนะ ออกกำลังกายก็ทำให้เรามีความสุขนะ เขาจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมา ลุยๆจ้าทุกคน ความสุขสร้างได้ด้วยตัวเราเอง ออกกำลังกายก็มีความสุข Grateful for everything ก็มีความสุข คิดดีก็มีความสุข เราสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเราเอง ต่อจ้าทุกคนอย่าหยุดนะ Don't give up ลุยลุย อีกนิดเดียว ถอยหลังไปให้ใกล้ๆ บิดให้เยอะๆ จะได้ผอมไว เพลงมันๆสนุกค่ะ ก็ทำให้เรามีความสุขได้ เต้นไม่กี่เพลงก็ผอมได้ ถ้าทำติดต่อกันทุกวันพี่น้องแม่ สิบนาทีก็มีแรง <laughs> ออกกำลังกาย แต่ก่อนเนี่ย คุณย่าไม่ชอบออกกำลังกายเด้อพี่น้อง พอออกทุกวัน ทุกวันเนี้ยไม่ออกกำลังกายไม่ได้ รู้สึกขาดอะไรสักอย่างหนึ่ง เห็นไหม เราทำอะไรแล้วมันมีวินัย มันก็จะทำให้เราทำได้ตลอด ทำได้ดีด้วย เพราะเราก็จะได้ผลลัพธ์ ลดพุงกัน เปลี่ยนข้างจ้า แค่เนี้ยมันก็ทำให้เราสดชื่น สุขภาพดีเนาะ วิ่งไล่จับลูกหลาน คุณย่าอายุห้าสิบสามแล้วเด้อพี่น้อง อายุหลายแล้วเป็นวัยสว มีหลานสองแล้วจ้า แต่ก็ยังพัฒนาตัวเอง ทำให้เราแข็งแรงสุขภาพดีชอบ โอ้ย เพลงมันแม่ก็อยากเต้น <laughs> ทั้งอยากเต้นทั้งออกกำลังกายพี่น้อง มิด ไป อุ้ย เก่งมากๆเลย วันนี้เก่งมากๆเลย มาโค้นดาวพี่น้อง ยืดเส้นยืดสาย อืม ยืดเส้นยืดสายก่อน เสร็จแล้วก็กินโปรตีน ถ้าใครมีโปรตีนก็กินโปรตีน จะได้ซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ช่วยกล้ามเนื้อเราแข็งแรง ใครมีเวลาต่อก็ทำต่อได้จ้า ทำมันก็เป็นผลดีกับตัวเราเนาะ เราทำเราก็ได้นะ คุณย่าบ่ได้นำเด้อ ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้ ใครทำใครก็สวย ใครทำใครก็สุขภาพดี ยืดเส้นยืดสายก่อนเนาะ ขาตึงๆ หูไม่ตึงเด้อ ตึงแต่ขาพอ <laughs> ไป ยืดเส้นยืดสาย ยืดขา แค่นี้ก็สดชื่นเบิกบานพี่น้อง มีความสุขทุกวัน เสร็จแล้วเก่งมากเลย บอกใครชมใครชมตัวเองบ่มีคนชมชมเจ้าของจ้ะพี่น้องเฮามีความสุขพอเฮาก็ชมเจ้าของ ไม่ต้องรอชมจากใคร เราชมตัวเองทุกวันเราก็ได้เองพี่น้องอวยพรเจ้าของ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้องมีความสุขหลายๆบ๊ายบาย